สวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับนะครับทีมงานนะครับอินเตอร์โกเทคและบริษัทจอยแอนคอยนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมแปลงมันนะครับ พี่ลวนนะครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าของแปลงมันพี่ลวนแนะนำตัว แล้วก็แนะนำว่าที่นี่บ้านอะไรนะครับตำบลอะไรนะครับอำเภออะไรนะครับสวัสดีครับพี่ลวน
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมลวนจันทคุณครับอยู่ที่หนองกระบากหมู่ที่5ครับ เมื่อก่อนผมใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับก็
ครับ
เป็นหลักเป็นหลัก
ครับส่วนใหญ่แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมาใช้ปุ๋ยอินทรีภัณฑ์นะครับก็ดูลำต้น
ใหญ่นะพี่เนาะ
โครงสร้างใหญ่ครับโตไวครับมันนี่ก็5
อืม
เดือนครับ
ตอนนี้มันเป็นมันพันธุ์อะไรครับพี่ลวน
มันเกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์
ครับ
ปกติแล้วเนี่ย มันที่นี่เนี่ยผมเท่าที่ผมดูดินเนี่ยนะครับรู้สึกผมเดินเข้ามาเนี่ยเป็นดินลูกรัง
ลูกลังลูกลังครับ
ลูกรังเนาะแต่ผมลองใช้มือขุดเมื่อสักครู่นี้นะครับปรากฏว่าดินมันร่วนซุยกว่าเดิม
ครับ ครับ
นะครับ พี่ลวนนะครับ ใช้นะครับอัตราส่วนในการใช้เนี่ยใช้ยังไงครับใช้ปุ๋ยต่อการใช้ต่อแปลงมันตรงนี้ใช้ยังไงฮะ
ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ลงมากนะครับเพราะ
ครับ
เอามาหว่านรองพื้นนะครับก็
มันเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องใหม่
รองพื้น
ครับเรื่องใหม่ก็
นะฮะ
กำลังทดลองอยู่ครับรองพื้นแล้วก็มาหยอดต้นครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อครับที่ปลูกทั้งหมดเลยกี่ไร่ครับพี่ลวน
ก็23 ไร่ครับ
23 ไร่แล้วก็ใช้ปุ๋ยไปทั้งหมดกี่ลูกครับ
ครับ ใช้ไป
23 ไร่
ตันเศษๆครับ
ก็20 40 ลูก
ครับ
กว่า
ครับผม
นะครับ ตอนนี้มันได้เข้ากี่เดือนแล้วครับ
4 เดือน
นี้ 4 เดือนเข้าเดือนที่5แล้วครับ
เข้าเดือนที่ 5นะครับ
ครับ
พี่ลวนหลังจากได้ใช้ปุ๋ยนะครับ EC 633 แล้วเนี่ย โกดวันโกดทูใช้ด้วยไหมครับ
ก็ใช้ครับใช้
ใช้เนาะ
ครับ
ตอนนี้ หลังจากที่เคยใช้ เคมีแล้วหันมาใช้ตัวนี้ทดลองเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับความแตกต่างเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่ลวนลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับความแตกต่างนะครับดินซุยนะครับแล้วก็หัวมันจะโตไวกว่าปกติครับโต
อืม
นะครับ
ไวกว่าไอ้อะไรปุ๋ย เคมีครับน่าจะดีกว่า
นะครับดินร่วนซุยดีนะฮะ
ครับ
ในเมื่อดินด้นซุยมันก็สามารถที่จะไปได้
ครับครับครับ
ไม่แน่นเหมือนเดิมนะ
ลองขุดแล้วมีไส้เดือนอะไรบ้างไหมฮะ
มีครับมี
เห็นไส้เดือนเนาะ
เห็นครับเห็น
แต่ก่อนมีไหมแต่ก่อนมีไหม
แต่ก่อนไม่มีครับไม่มี
หลังจากใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดไม่เคยมีเลยนะตอนนี้พบเห็นไส้เดือนโดยทั่วไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับแปลงนี้นะครับ ที่ผ่านมาพี่ลวนเนี่ยเคยได้ผลผลิตต่อไร่สักประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ไร่หนึ่งก็ ตกไม่เกิน3 ตันครับ
ไร่หนึ่ง3 ตัน
ครับ
ที่ผ่านมานั้นนะฮะแต่ว่าอันนี้เท่าที่พี่รวนได้มองนะครับ จากมันแค่5 เดือนนะครับ
ก็4 เดือน
เข้า5 เดือนเนาะเข้า5 เดือนได้นะครับ
ครับครับ
คิดว่าเท่าที่ดูหัวมันดูความยาวของมันแล้วเนี่ย ในใจคิดว่ามันจะเพิ่มจากเดิมไหมฮะ
โอ้ยเพิ่มแน่นอนครับเพราะว่าปกติมัน1 ปีก็ยังไม่เท่านี้เลยครับเนี่ย
โอ้นี่ หมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ย 1 ปีนี้ยังไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ
ครับ ยังไม่ใหญ่เท่านี้เลยครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือแค่ครึ่งทางเอง
ครับผม
ครึ่งทางแต่ว่าได้ขนาดนี้ รู้สึกประทับใจไหมครับพี่
ประทับใจครับประทับใจมากเลยที่ว่า ผลผลิตน่าจะดีกว่าปีที่แล้วเยอะ
โอ้ยินดีด้วยจริงๆนะครับ
ครับผม
ก็อยากให้พี่รวนนะครับช่วยนะครับ แนะนำเกษตรกรไร่มันนะครับของนะครับ ตำบลคันโช้งนะครับแล้วก็พี่น้องทั่วประเทศเลยให้หันมาใช้นะครับ
ครับครับ
ปุ๋ยอินทรีย์6-3-3อยากจะชักชวนและแนะนำยังไงบ้างครับลองเชิญชวนนิดนึงครับผม
ครับ พี่น้อง ทุกท่านนะครับเมื่อก่อนผมใช้เคมีครับก็ที่ผ่านมาก็ ใช้ก็ทิ้งไปดินเราเป็นกรดเป็นด่างครับแข็ง
ครับ
แต่เราพอมาใช้ตัวนี้ดินซุยนะครับแล้วหัวมันก็โตนะครับ
ครับ
ผมขอแนะนำกับใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่าปุ๋ยท้องตลาดครับ
ทีนี้เรื่องของต้นทุนพี่รวนคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ถูกกว่าไหมฮะ
ก็เรื่องต้นทุนก็น่าจะเบากว่า
เบากว่า
ครับ
นะครับ ก็ จะเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณเดือนไหนครับพี่รวน
เก็บเกี่ยวก็ประมาณมีนาครับ
มีนาถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนนี้นะครับก็นะครับ เราได้มาเป็น แปลงนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่พี่รวนได้ทดลองใช้เนาะ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวมีนาเนี่ยทางทีมงานแล้วนะครับจะขออนุญาตมาดูผลผลิตในการเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ยินดีครับยินดีครับได้ได้ได้ครับผม
นะครับ แล้วก็นะครับพวกเราทีมงานนะก็ต้องขอขอบคุณพี่รวนนะครับที่ได้ให้โอกาสกับนะครับ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ได้หันมาใช้เป็นอินทรีย์ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างไงแล้วนะครับ
ครับผม
ครั้งหน้าเราจะมาเก็บเกี่ยวเรื่องของผลผลิตนะครับ ประมาณเดือนมีนาใช่ไหมครับพี่รวน
ครับครับครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานต้องขอขอบคุณพี่รวนมากครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ
ครับครับ
เดี๋ยวนะครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่ามันแปลงนี้นะพี่รวนนะ
ครับ
สภาพดินเนี่ยเป็นดินลูกรังนะครับ ที่เราได้ถ่ายวิดีโอไปสักครู่นี้ เดี๋ยวให้ดูนี่คือหน้าแปลง
หน้าดิน
มันเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นลูกรังจริงไหมนี่นะครับ
ลูกรัง
นะ ลูกรังจริง ๆนะครับ แต่ว่านะครับ ด้านนู้นเป็นลูกรังเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยพี่รวนยืนยันเลยว่า ตัวดินเนี่ยร่วนซุย
ครับ
นะครับ
มีไส้เดือนจริงๆด้วย
มีไส้เดือนจากไม่เคยมีใช่ไหมพี่
จากไม่เคยมีครับแต่ดินปกติอย่างเงี้ยครับลูกรังแล้วก็แข็ง
ครับ โอ้สุดยอดจริงๆเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ถ้ารู้งี้
นะเพราะเนี่ยมันจะค่อยๆปรับสภาพดิน นะครับแล้วหัวมันเนี่ย
รู้งี้จะทุ่มปุ๋ย
ใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้ว
ทุ่มปุ๋ย
โอ้ ใหญ่เหลือเชื่อครับใหญ่
ถ้ารู้งี้
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อครับ
ทุ่มปุ๋ยตั้งแต่แรก
พี่ประมาณคิดว่าฤดูนี้จะได้สักกี่ตันต่อไร่
ก็ กะในใจประมาณสัก5 ตันครับ
5 ตัน
ครับ
ครับก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีก2 ตันนะจากเคยได้3
ครับ
ตันต่อไร่แต่ความรู้สึกผมเนี่ย ถ้าผมดูหัวมันเนี่ยผมว่ามันขึ้นมากกว่า5
ว่า
ตัน
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้อง
นะครับ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ วันที่ขุด ไร่มันนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับพิสูจน์นะว่านี่คือดินลูกรังนะครับลูกรังเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับลูกรังจริงๆนะครับซูมมาดูได้เลยนะครับนี่ลูกรังจริงๆ
ครับผมครับผมได้ได้ได้
นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย พื้นดินเป็นลูกรังหมดเลยนะครับแต่ว่าสามารถที่จะปลูกมันแล้วทำให้ดินร่วนซุยได้นะพี่เนาะ
มีไส้เดือนเห็นไส้เดือน
เปลี่ยนโครงสร้างของลูกรังให้เป็นดินร่วนซุยได้นะแล้วก็มีไส้เดือนเกิดขึ้นในพื้นที่แปลงมันแห่งนี้นะครับก็อย่างนี้นะวันนี้เนี่ยนะครับเราได้พิสูจน์นะเบื้องต้นให้กับ พี่ลวนได้ เห็นแล้วว่านะครับปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ สามารถที่จะปรับสภาพดินนะครับให้กลับมามีสภาพที่ดีได้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ลวนอีกครั้งหนึ่งครับพี่ขอบคุณมากครับผม
อื ม
จริงจริง